วันนี้มาตรวจเช็คซ่อมแอร์มิตซูบิชิกันนะครับ Error Code ไฟกระพริบ 17 ครั้งนะครับ ก็ ความหมายของมันก็คือไม่มีความเย็นนะครับคือไม่มีน้ำยาส่งมาจากคอมเพรสเซอร์นะครับ ก็มาดูที่คอมเพรสเซอร์นะครับ เจอว่า ท่อไฮเป็นน้ำแข็งนะครับ ก็เบื้องต้นก็สันนิษฐานว่าน้ำยาน่าจะรั่วนะครับ ก็เลยทำการเช็ครั่วไป แต่อัดไนโตรเจนแล้วก็ไม่พบนะครับ ก็เลยลองเปิดดู flare ก็มี flare ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะรั่วจากตรงนี้นะครับ ก็เลยทำการ ตัด flare บาน flare ใหม่นะครับ แต่เบื้องต้นเราก็หาจุดรั่วไม่เจอนะครับ นี่ผมก็ตัด flare บาน flare ใหม่ ทั้ง 4 จุดเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะรั่วหรือเปล่านะครับ ก็ทำการ เปลี่ยน flare ใหม่ ก็แอร์ตัวนี้ก็เพิ่งติดตั้งไปแค่ 1 ปีเองนะครับ ปีกว่าๆนะครับ ก็คิดว่ามันน่าจะ รั่วตรงไหนสักที่สักแห่งนะครับ ก็ ทำการเข้า flare ใหม่นะครับ ตัด flare เก่าทิ้งบาน flare ใหม่นะครับ นี่ช่างกำลังทำการบาน flare ให้ ตัวคอยล์ร้อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ vacuum เติมน้ำยาโดยการชั่งน้ำหนักนะครับ ชั่งน้ำหนัก เพื่อความแม่นยำนะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักเอานะครับ ตอนนี้ ก็สังเกตอาการอยู่นะครับ ปรากฏว่า หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักตามสเปคแล้วนะครับ ก็ยังเป็นปัญหาเดิมอยู่นะครับ ก็ยังเกิดอาการ error ไฟกระพริบ 17 ครั้งนะครับ อาการนี้นะครับ ถ้าเราเติมน้ำยาโดยการชั่งแล้วยังเป็นปัญหาเดิมอยู่นี่ ถ้าเป็นแอร์ตัวที่เป็นมี e-valve ก็แสดงว่า e-valve ไม่เปิดนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็น cap tube ธรรมดานะครับ ผมก็เลยถอด flare ออกมาแล้วให้คอมเดินตัวเปล่าดูนะครับ ก็รู้สึกว่ามันฉีดไม่ค่อยดีนะครับ อันนี้แค่ความรู้สึกนะครับ เราก็เลยสงสัยว่า เนี่ยไอ้กระเปาะที่เห็นนะครับที่ลูกศรชี้เนี่ยก่อนเข้า cap tube เนี่ยมันน่าจะตันนะครับ แต่ก็น่าสงสัยคือแอร์ตัวนี้มันติดตั้งมาแค่1 ปีเองนะครับ ปีกว่าๆผมก็เลยลองผ่าดูนะครับ เนี่ยไอ้ strainer เนี่ยนะครับ strainer เนี่ยตัวเนี้ย ก่อนเข้า cap tube นะครับ ผ่ามาดูนะครับโอ้โห มืดตึ๊บเลยนะครับดำปี๋เลยนะครับ ระหว่างนี้นะครับ มันก็แอร์มันก็มีอาการคอมเพรสเซอร์ร้อนจัดด้วยนะครับ ตอนแรกเราไม่คิดว่ามันจะเป็น ตัวนี้นะครับ เพราะปกติแอร์มิตซูนี่ปีเดียวมันไม่น่าจะเป็นนะครับ ก็ลองเคาะดูก็ได้แล้วเนี่ย ตันหมดเลยครับ พอออกมาก็มีเขม่าออกมาครับแต่ว่าเขม่านี่มันออกไม่เยอะเพราะว่ามัน ตันแน่นมากนะครับ เอาส่องไฟมองไม่เห็นทะลุเลยนะมันมีตะแกรงอยู่ อีกด้านหนึ่งก่อนเข้า cap tube นะครับก็ดำเหมือนกันนะครับ ผมก็ลองเอามาแกะดูนะครับ เนี่ย strainer นะตัวเล็กๆตัวเท่าท่อสามหูเนี่ยแหละครับ เพาะมาเนี่ยผมลองเอาไม้จิ้มฟันแย่ๆแล้วนะครับ เป็นสิ่งสกปรก นี้ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเกิดจากอะไร เกิดจากการทำระบบไม่สะอาดหรือว่าอย่างไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ปกติแอร์มิซูนี่มันไม่น่าจะเป็นนะครับ นี่ผมก็เลยซื้อมาเปลี่ยนใหม่ไปเป็นรุ่นทั่วไปนะครับแต่ก็เป็น strainer ที่มีกรองข้างในเฉยกับ cap tube นะครับ เปลี่ยนใหม่ ก็ระหว่างนี้ก็ทำการล้างระบบเอา S1 ล้างไล่ระบบทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็นนะครับ อันนี้ผมก็ตัดภาพมาเลยนะครับก็คือประกอบเข้าเรียบร้อยแล้วครับ ทำการ vacuum นะครับตอนนี้ก็อยู่ขั้นตอนการ vacuum แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสักพักก็เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำยาโดยการชั่งน้ำหนักเหมือนเดิมนะครับ จะดูว่าอาการหายหรือเปล่านะครับ อาการ ของ cap tube ตันหรือว่า e-valve ไม่เปิดนะครับวิธีที่เช็คที่ชัวร์สุดก็คือการเติมน้ำยานี่แหละครับ
นี่ครับ
เติมน้ำยาเสร็จแล้วนะครับก็กระแสค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
ของเฮดี้นะครับที่มาแทน SCI กินกระแสประมาณ 4 แอมป์นะครับ
3 แอมป์ 4 แอมป์นะครับ ของ แอร์ Mitsu 9,000 BU ตัวนี้นะครับ
สเปคของมันวิ่งอยู่ที่
ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ
4.6 ก็ถือว่ากินได้เหมาะสมนะครับ
สำหรับแรงดันน้ำยานะครับ ก็ วิ่งอยู่ที่ 150 นะครับค่อนข้างปกติเลยทีเดียวนะครับก่อนหน้านี้มันวิ่งอยู่ที่100ประมาณ 100ถึง 110 นะครับซึ่งมันผิดปกติมากครับ
น้ำยาก็ใช้วิธีการเติมเอานะครับก็จะได้ประมาณ 150 PSI นะครับ ถือว่าค่อนข้างปกตินะครับ
งานนี้ก็จบไปนะครับผมขอบคุณครับ